สวัสดีชาว YouTube ทุกๆคนนะครับผม วันนี้อยู่กับ Lock On นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Max Payne Part ที่สองนะครับผม เมื่อครั้งที่แล้วผมพูดหยาบไปหน่อย แต่ก็ขอโทษด้วยนะครับผม จะพยายามให้ดีขึ้นนะ ไปลุยกันเลยฮะ เราก็ลุยเข้าไปนะ ที่ใต้ดิน เฮ้ย เจอโจร ปึ้ง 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 ปั๊บ มาดิ โจรเยอะเนาะ นี่เนี่ย ไหนวะ เฮ้ย ผมยิงไม่โดนอ่ะ ปัง แป้ง แป้ง ไอ้แก๊งนี้มันโจรเยอะเนาะ ผมฆ่าไปสิบกว่าตัวแล้ว เฮ้ย เก็บปืนก่อน อึ๊บ ไป
Like Lupino.
เออ ตกใจหมด
Jack Lupino, yeah, spooky. But also it's like
แม่งคุยเรื่องลูปิโน่นะ
Riser. I wouldn't joke about it if I was you. Yeah.
ช่างแม่ง
Not secured.
ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่มีซับปัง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  อ๋อไม่ตายหมด เอ้ย ขึ้นดิ เออ โห ยิงยังกาดอะ ขึ้นบนฮะ เฮ้ย
What the hell was that?
ก็นั่นน่ะสิ มันคืออะไรวะ
All done here. Give me the dead.
เอ้า มันไม่มาวะ เฮ้ย โอ้ย แหลกแหลก หัวจังหวะ เปลี่ยนเป็นดีเซอร์ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ขึ้นตกใจ
The door had been welded shut ages ago and the bomb was missing a detonator.
โอเค เราลงแปลงร่างฮะ โอ้ เหมือนมาพัง
Okay, fellas. The police are on their way.
อ๋อ มันเป็นธนาคารนี่ โอ้โห นี่ ไอ้พวกนี้มันมาปล้นธนาคารแน่เลยเนี่ย อือ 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 โอ้ยิงไม่ตายเลย อือ อือ ถึงว่าคนอย่างเยอะ เปิด เฮ้ย โอ้โห ปังปัง ปืนคู่อ่ะ ปะปะมาเด มาเด เออ อ่าสายเข้า
We come to you now live from the crime scene.
เรามาถึงจุดพวกโจรแล้ว
Right back at you.
นี่ใคร แล้วนั่นใครล่ะ นี่จิมบาบูล่าหัวหน้าตำรวจ เอ็น วาย พี ดี คุณต้องหยุดสิ่งที่ทำอยู่และยอมจำนนซะ
Sure thing, Jim. Me and the boys have been talking, and everyone's real sorry.
ชัวร์ คุณจิม ผมและเด็กน้อยต้อง ขอโทษทุกคนจริงๆนะ
They'll never do it again.
เขาจะไม่ทำแบบนี้อีก ใครวะเนี่ย
Being placed at the scene of a bank robbery wouldn't have tipped the odds in my favor.
แล้วไงต่อเนี่ย มันขึ้นตัวตกใจนั่นน่ะ คือ อ๋อ โอเค
The bank robber's score lay on the table.
บนโต๊ะมีกระดาษนะฮะ
The bank robbers had been after Aesir Corporation bonds.
ธนาคารของผู้ปล้นได้รับหลัง
The Aesir success story had recently been on every channel and on the cover of every magazine.
จากรางวัลพันธมิตรของ เออี เอสไออาร์ เรื่องของความสำเร็จของ เอ อี เอส ไอ อาร์ โอ้ ยังอ่านไม่ได้เลย อะไรแมกกาซีนสักอย่างฮะ แสดงฝั่งซ้าย
The bank robbers had left their tools on the table.
ก็มี อะไรวะเนี่ย
Judging by the detonators, the crooks had bought enough explosives to send Lady Liberty into orbit.
นี่มัน ซีโฟ นี่หว่า อ๋อ ต้องเป็นไอประตูนั้นแน่เลย เออ เริ่มจำได้แล้ว กลับไปที่เก่านะ ไอตรงที่เราเจอตอนแรก น่าจะให้เอาไดนาไมต์ไปวาง โอ้โห ว่าแล้วมันต้องมีดัก แม่งเอ้ย ปังปังปัง ไปเราขึ้นไปฮะ มีปืนไหม เก็บก่อน ไม่มี นี่ไงวาง เออ มันจะระเบิดละ เต๊ะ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 ตุ้ม ไม่ใครวะ เฮ้ย ล้นๆแบบนี้
Hold it! Max, Jesus, you almost gave me a heart attack.
น่าจะอเล็กนะฮะ
I nearly shot you.
Alex, am I glad to see you.
มาตามนัดนะฮะ
What the hell's going on? There are more corpses here than at the city morgue.
มาตามนัดที่ บี บีบอกนะ
It's an armed robbery, a tunnel job straight to the Roscoe Bank vault through the old station wall.
อุ้ย
Is this why... This is Lupino's doing?
อะไรเนี่ย
This is Lupino's doing?
จอมโจรชุดดำปะ เนี่ย
Lupino's men? Really?
You sure know how to pick a place. Can we get through?
No, it's locked.
เฮ้ ย
We've got to get out of here. If it's Lupino, it's...
โอ้โดนอีเกิลยิงหัวแต
Alex?
ก อเล็ก
Alex!
There was nothing I could do. He was dead. I could tell by the empty, accusing stare of his eyes.
ไม่เหลือใครแล้วทีนี้ แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงยิงเพื่อนกู สารเลว แม่งเอ้ย อยากได้เงินอะไรขนาดนั้นวะ ปั๊บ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 เฮ้ย โหเลือดไม่ลด เอ้าแล้วมันยิงเพื่อนกันเองวะน่ะ ปั๊บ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  อุ้ย ฮึบ อุ้ยยิงเพื่อนกู ฮึบ อ่ะปิด เออ เมื่อกี้มีเห็นกล่องยา อ๋อ อ๋อ น่าจะเป็นประตูเปิดเมื่อกี้แน่เลย โอเคฮะ ขึ้น ออกมาข้างนอกแล้วฮะ โอเค
Alex had kept me relatively sane for the past three years.
อเล็กให้ ความเคารพต่อผมมาตลอด
Now I didn't know how I felt.
สาม ปี ตอนนี้ผมไม่รู้
Somehow he had stumbled upon something big and ended up stepping on Jack Lupino's toes.
ว่าจะรู้สึกยังไง ดี บางอย่างที่เขาไป สะดุดเรื่องใหญ่ และจบด้วยนิ้วตีนของคนที่ชื่อลูปิโน
Lupino ran his racket of sex, drugs, and contract killings from a sleazy hotel in a slum block of tenements.
ลูปิโน ขับเคลื่อนทางเพศของยา เสพติดและการ สังหารตามสัญญาของโรงแรมสลีซี่และ ปิดกั้นพวก
The N Y P D was closing in.
สลัม
I could hear the sirens.
เอ็น วาย พีดี ได้ ปิดตัวลง
Their wail was a crescendo.
ฉันรับรู้ได้ถึงเสียงที่ดังครวญ คราง
Lupino thought he could get us by taking Alex out, then leaving me to take the fall for it.
ลูปิโนคิด ว่าเขาเอาเราออก ไปจากมัน แล้วก็ ปล่อย
All he had gotten was my attention.
ผมเข้ามาในที่นี่ อ๋อ
I went for the hotel first.
ปล่อยให้เราหลุดมาแน่เลยเลย
It was a sad old thing with flickering lamps and faded colors, cheap mobster punks and target-eyed prostitutes.
เข้าโรงแรมเก่านะฮะ พวกโรงแรมเก่าๆ แล้วก็ไปเจอ
I walked straight in, playing it Bogo, like I'd done a hundred times before.
นักเลง และผู้หญิงขาย บริการ
The place was run by a couple of murdering mobsters with shark smiles.
อือฮะ
The Finito brothers.
แล้วก็ไปเจอพี่น้อง ฟินิโต้
Ladies and gentlemen, it's the pain in the butt. Pain to the max.
นี่แม่งโคตรกวนตีน
You're killing me. Did you make that up yourselves, or you get some wino downstairs to come up with it?
แกอยากฆ่าฉันเหรอแกเพิ่ง ฆ่าฉันไปเมื่อตะกี้นี่ไง
Don't answer that.
ไม่ต้องตอบก็
A rhetorical question.
ได้ที่จะถามคือ ฉันมาหาบอสแกลูปิโนอยู่ที่นี่ไหม
I got something for the boss. Lupino around?
That kind of depends on who's asking.
นั่นเป็นคำถามเหรอเพื่อน หรือฝอย ขยะวะ
A friend or a junk squad player.
ไม่ต้อง ตอบก็ได้นะพวก
But don't answer.
นี่ก็มีคำถามกลับเหมือน กัน
It's one of them, uh, how do you put it, uh, rhetorical questions. Lupino ain't here, but he says bye.
ลูปิโนไม่ได้อยู่นี่ และเขา ฝากบอกว่า
Lupino wasn't in his cheap hotel.
bye bye
Instead, I ran into the Finito brothers.
ลูปิโนไม่ ได้อยู่โรงแรมถูกๆของเขา กลายเป็นว่ามาเจอพี่ น้องฟินิโต้ซะอย่างนั้น
My cover had been blown, the door slammed shut behind me, and then I was dodging bullets like raindrops.
อ๋อ แม็กมาผิดนะ
Pain in the butt.
มาเจอพี่น้องฟินิโต้เฉย
Pain to the max. Junk squad pig. Got a ticket to Marble City for you.
Pain to the max เหรอ อยากเจ็บปวดเหรอวะ
Lining.
มาดิ เอ้า เอ้า อย่างวะ เออเออ
Bosses! Everything all right? Bosses! Joey, Virgilio, you all right in there? They're not answering. Call the others. Tell them to come quick. Okay, but we can't wait for them. We gotta go in now. Bosses, we're coming in.
เซอร์ไพรส์
A letter on the desk caught my eye.
<laughs> อ่า ลูกน้องก็กาก ลูกพี่มึงก็กากอีก โอ้ ปักฮามนี่ เออ โอเคฮะ ไปสืบหาโรงแรมนี้นะ
Getting out was not going to be easy.
อ๋อ
The staircase was locked and the elevator had been busted for a decade or more.
โอ้ย กระตุกอีกโอ้
The N Y P D
ต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วมั้ง
out on
โอ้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 
killer storm.
ซึ่งอย่างกระตุกอะฮะ
Jim Rivera
ต้องขอโทษด้วยนะผม
take whatever steps necessary.
เอ๊ะ เสียง
Here stated that Valkyr represents
จากไหนวะ ทีวีป่ะวะ
the N Y P D is
อ๋อไม่ใช่
out on Max Payne.
อ๋อ
In his press conference today, the mayor stated that Valkyr represents a clear danger to New York and called for drastic actions to eliminate the problem.
ในวันนี้การประชุมของ นายกเทศมนตรีระบุว่า ยาวอเคียเป็นยาที่อันตรายต่อ นิวยอร์กและให้ดำเนิน
On today's top story, the Valkyr crisis worsens with the murder of D E A Special Agent Alex Balder.
กำจัดปัญหา นี้ เรื่องเด่นวัน นี้ยาวอเคียกับหน่วยปปสของกองกำลัง พิเศษอเล็กซ์บาลเดอร์ได้
Special Agent Balder had been shot repeatedly from a point-blank range.
ถูกสังหารจาก การโดนยิง ระยะไกล
The gunman has been identified as Max Payne.
ผู้ที่ คาดว่ายิงคือแม็กซ์เพลน
The noose is sure to tighten around this fugitive criminal as more N Y P D units join the search to apprehend him.
อ๋อ
I had just gotten my fifteen minutes of fame.
In his
<laughs> ได้ชื่อเสียง สิบห้า นาทีจากวิทยุเฉย ดูเหมือนว่า เอ็น วาย พี ดี จะตามล่าเรานะ เหมือนเราจะทำเป็นหน่วยลับแบบไม่ให้เขารู้นะ ความแค้นส่วนตัวของคุณลุงแม็กนะ เอ้ย ปืนลั่น เอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ปืนลั่นเฉยเลย
Yeah, something's wrong with the bosses. Payne's there and they're not answering.
แตกแน่มึงอ่ะ
Let's go already. Payne's gonna pay in spades. What the hell?
เออ หัวแตก มันจะปิวแล้วนะนะ ได้ปล่องไฟ แก๊ส แก๊ส ยิงแก๊ส ยิงแก๊ส โอ้โห เออ โอ้โห ยิง โอ้ เอาโดนหัวมันเฉยเลย ช่างแม่งแล้วกัน ผมจะยิงปล่องไฟแม่งก็ล็อกหัวให้เลยอะ เฮ้ย โอ้ ข้างล่างนี่หว่า เช็คข้างบนก่อน ไม่มีอะไร ไม่มี ไม่มี โอเค ไปได้ ปึ๊บ เฮ้ย มันจะตกใจอะไรผมขนาดนั้น ผม รู้ว่าผมเป็นศัตรูอะไรขนาดนั้นวะ เกมนี้ก็ เฮ้ย เตียงม่านรูด นี่คืออะไร อ๋อ เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ม่านรูดมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้เนี่ย ทำไมผมไปไม่เห็นมีวะ
Previously on Lords and Ladies. Lady Amelia, Marquis Valentine asks for an audience.
เอ้า อะไรวะแค่จะดูด้วย
Thank you, Lawrence.
เอง
My lord.
ปะโถเอ้ย
An all-new episode of Lords and Ladies, brought to you in part by Acer Corporation.
มา ดิ แค่จะดู หนังด้วย แม่ง ปิดแม่ง ปักห่ามึงนี่ แค่ดูด้วยเอง มีของหรือเปล่า เอ้า เตียงนี้แม่งไม่เลื่อน เฮ้ย สั่นๆแบบนี้มัน หวังว่าจะรู้กันนะ ว่ามันมีประโยชน์ยังไง กดฮิวนี่มันยากจริงๆ เดี๋ยวเราไป ปัง โห แก๊งนักเลงเต็มเลย อือ โอ้โห โอ้โห จะอึบสองเตียงเลยเหรอ อุ้ย บักห่ามึงนี่ ตกใจเบิร์ด งั้นเราไปต่อฮะ อ๋อ ล็อกทำไมวะ อืม เฮ้ย ประตูแม่งยังวาร์ปอะ ปัง ปัง หมายหมด หมายหมด มาเด้ ปัง ไอ้พวกนี้นักเลงเยอะเนาะ แก๊งลูปิโน่
Tonight, the city's fight against the nightmare drug Valkyr took a turn for the worse as D E A Special Agent Alex Balder was found brutally slain at the Roscoe Street subway station. A suspect was seen leaving the site only moments after the shots had been fired, and the N Y P D is currently in pursuit of Max Payne, a repeated felon believed to be armed and extremely dangerous.
เรากลาย เป็น อาชญากรไปแล้วนะ
And now the weather. The worst winter storm in recorded history continues to pound.
<laughs> ดูหน้าแม็กดิโอ้โห ยังเหวออะ กลายเป็นฆาตกรเฉยเลย กลายเป็นบุคคลอันตรายไปแล้วนะ โอ้โห อันนี้พวกเล่นยาหรือเปล่า เข็มฉีดยาเต็มเลย น่าจะเป็นยาวอลเคียอะไรนี่แน่เลย น่ากลัวนะ พวกนี้ เล่นทำไม เล่นไปก็ ปวดร้าว เล่นอย่างอื่นดีกว่า
V-head junkies could go off without a warning. I had to be careful.
นี่ครับผลของการเล่นยาเป็นบ้า อ๋อโอ้โหอื้อหือ เออ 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 ไอ้อ้วน นัดเดียวจริงๆสำหรับชายคนนี้ อ๋อเข้าไม่ได้
I'd found Muerte's room.
เฮ้ยปืนหลบทัน
Muerte had received a letter. Our investigation had turned up nothing to link Angelo Punchinello, the head of the Punchinello family, to Valkyr. All tracks had ended with Jack Lupino. The letter in Muerte's room was signed by the Don himself.
มันพูดประมาณ
It was the first hint that the Kingpin knew what was brewing inside his syndicate.
มาติดกับดักของลูปิโน่นะ
The trouble you got into after the Chicago screw-up, the Punchinello family bailed you out. You have been waiting for a chance to pay us back.
อื ม
One of our trusted boys has a monkey the size of King Kong on his back.
เหมือนไอ้คนเขียน นี่คือ
We need your special skills for backup on a major deal.
Collecting evidence had gotten old a few hundred bullets back. I was already so far past the point of no return I couldn't even remember what it looked like when I had passed it.
ช่างมันเถอะครับมัน มันไม่สำคัญนะช่างมันเถอะ ผมก็ไม่อยากแปลด้วย ศัพท์บางศัพท์แปลยากมาก เปิดตู้ไม่ได้ ไปทางอื่นดูนะฮะ เจอคนเล่นยาเฮ้ยเฮีย แรงชีพหาย คนเล่นยาจะยิงผมอยู่แหละ เอาเอาเอาจะกดฮิวกด พอสเฉย โอเค ไป อย่าเล่นยากันนะทุกคนไม่ดีนะ อืมประตูมันแตก อืม อืม อีเกิลไม่แตกก็ต้องช็อตกัน อะไรวะเนี่ย มีโจรเหรอวะ มันเข้าไปได้ยังไงวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อืม เป็นปืนก่อนนะ
I didn't want to know what had happened here. It was not a pretty sight.
ไม่มีคน อะไรอ่ะ บุ๊ฟ บุ๊ทหรือบุ๊บุ๊ฟ อ่านไม่ออกนะฮะตูดหรือเปล่าก้น เล่า อะไรปักตรงกลางวะเนี่ย อืม ไม่ได้ มันตันแล้วเหรอ กลับทางเก่าดูนะ เผื่อมีทางอื่น เฮ้ย ตำรวจเหี้ย อืม ลิฟต์เข้าไม่ได้ ลิฟต์ อ้าว ก็ไม่ได้อีก เฮ้ย จบแล้วเหรอ ไปไหนต่อเนี่ย อืม ตู้มันก็ไม่ได้อีก ไปไหนเนี่ย
Did you hear something? I saw.
เฮ้ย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  อ๋อ ตรงนี้มันจริงๆเข้าไม่ได้นะ เฮ้ย อืม
Hold it. Told you. God damn.
Surprise motherfucker โอ้โห กว่าจะยิง อืมอืมอือ โลใช่ไหมอือยา อื้อหือ ทำไมยิงแล้วเลือดไม่ลดเลยวะ อย่างที่บอกนะ ถ้าผมเล่นโหมด hard ผมโดนนัดแรกก็ตายแล้ว ตายเกิด ตายเกิด ไม่ได้แคสกันพอดี โอ เคฮะ
A hooker had left her diary on the table.
กระดาษอะไรวะ
The diary belonged to a hooker named Candy Dawn. The read would have made a vice cop blush.
อ๋อ ไม่ใช่กระดาษนะ เป็น ไดอารี่
Had talks with the mystery hag over the phone again. Sent her the latest One-Eyed Alfred tape.
ผมขออ่านก่อนนะ
As long as the hag keeps paying for the tapes, the old man could come every day for all I care.
She had a nice sideline, making secret X-rated flicks of her clients and selling them to the highest bidder. It would get her killed, if her V-fix for the day didn't do it first.
น่าจะสรุปเป็นนิยามของผู้หญิงขายตัวนะว่า เอ่อ การขายของของเขา การอะไรพวกเนี้ย ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ มารูดดีๆนี่เอง เฮ้ย ผมเห็นกล้องเห็น เฮ้ย นี่มัน โอ้โห ผมกลัวจริงๆเลยว่าไปม่านรูดแล้ว จะเจออย่างนี้นะ โอ้โห ยิงทำไมกู อียา โอ้ย สามตัว สามตัวก็ไม่ขนามือลุงแม็กนะฮะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ทางนี้ ไป ลงลิฟต์
The old service elevator rumbled down to the bowels of Jack Lupino's hotel.
ลิฟต์เก่าๆ สั่นสะเทือน ลงไปข้างล่างของโรงแรมของลูปิโน โอ้โอ้กระตุก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผม จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า